สิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ พาทุกคนไปเบิ่ง แม่เฒ่าเรามาแล้วเราก็ บ่ฮู้อยู่ล่าพุ่นนะ ทางเกลี้ยงหมด เบิ่งสีมือเราพุ่นน่ะ ขนาดเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็ยังคิดง้อว่ามันตึบบ่ตึบนี่มันเราซัดสองมือ แล้วหมดเบิ่งไหม เราซัดสองมือน่ะแล้วหมดเลย ความจริงมันตึบใบมันยาวซื่อๆเนาะ ตัดใบอันน่ะหัวสิไข่ออก เรียบร้อยหมดแม่นบ่ เอาละเครือมันกอกเครือมันเก่าอยู่นี่ก็บ่มีบ่ออกเลยน่ะ
เออมันดอก
เอาติ
มันมันบ่แม่นติ
บ่มันมีมันหยัง มันด่างเด้ปลูกอยู่นี่เด้เด้เด้
เออนี่ แม่พูดนี่
เอ
มันตายแล้วเด้น่ะคนฝนตกเช้ามันคืน
อ
ฝนบ่ตกเช้ามันก็บ่ตาย
มันมีมากแล้วยามนี้น่ะ
บ่มีแต่ว่าฝนตก
นะ
เดือน สี่เดือนห้าปี
อืม
เสียบ่ร้อนคนนี้อยู่นี่เสียติ
โอ้ซ้ำนี่ยังบ่ร้อน
บ่ร้อน
เบิ่งแม่ ทุกคนซ้ำนี่ยังบ่ร้อนสิเอาตืมเอาหยังมันมีแต่ขี้ดินเลยน่ะ <laughs>
เสียหญ้านี่ที่มันร้อนเนี่ยบ่ไหม้นี่
พูดน่ะ อืม
เฮ็ดได้ดังนั่น
นี่นะนี่นะหมากอันนี้นะ หมากหนามคอบอ่ะ
เออ
กินได้อ่ะ
กินได้
เออแต่ว่ามันเป็นหมากใหญ่ๆซ้ำนิ้วซี่ก็กินได้อ่ะ
บ่มันเป็นมักน้อยๆพอไปทู่เนี่ย
บ่มีชนิด ชนิดหนึ่งซ้ำนิ้วซี่พุ่นน่ะกินได้อ่ะ พ่อค่อยว่ากินได้ว่าซั่นเด้
บ่บ่ฮู้กิน อันนี้มันเป็นมากแบบมันพอไปไม่ทู่
นี่เด้อันนี้เด้ไปไม่ถูกแล้วมันน่ะ มันพันใหญ่ติ
มันสุกบ่มันสุกแล้วมันดำก็
อืม นี่เสียงนกน่ะแจ๊ดๆอยู่นี่นะนกลายนี่อยู่กก กกโพใหญ่น่ะนกมานอนนั่นน่ะ
อีสาวกโพ
แน่กกโพบักใหญ่มัน
บ่แม่นกโพติ
กกโพที่วิตว่ามันกกให้เบิ่งแล้วกกโพ ใหญ่ ไป ใส่นกอยู่หั่นน่ะ แล้วมันมีเครือมักแตกคือว่าลามขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
แม่เข้าไปเนอพุ่นไปเอาอันไม้ลัก
อืม
ตัดไม้ลักเนอพุ่นลาก บ่ตึบแน่บ่ตึบเป็นหนูนี่ตะกี้น่ะเป็นแป้นไว้
เออบ่ฮอด
นี่เป็นน้ำพลังมัด
ฮอดเดือนหนึ่งเดือนสองนี่ก็ตายหมดอันนี้ก็แปลนให้เก่า เดือนหนึ่งเดือนสองนะ
กูมากอกแม่เข้าไปตัด
อืมอันนี้ก็มากอกบ่แม่นอันเนี้ย
อืม แม่เข้าไปตัดกกนั่น
มันคือบ่เป็นหมากบัดนี้วะ กกมะกอกอยู่มอๆนี่เจ้าก็มาปลูกนี่ต้นหนึ่ง มันอยู่มอๆนี่ <laughs> ที่กี้มันตึบมันน่ะที่กี้เป็นป่า
ตึบหรือว่า
แน่อันนี้เดี๋ยวนี้ก็กกมะกอกอยู่นี่น่ะ
อืม
มันบ่เป็น อ๋อเบิ่งทุกคน นี่กกใหญ่ๆนี่ก็นกกระปืดก็มาอยู่หั่นคู่นึงเห็นบ่กกใหญ่ๆอยู่หั่นน่ะ เวลายิง สองสาม เทื่อแล้วยิงถูกแล้วบ่ตายปืนเฮาน่ะ เนี่ยทุกคนคันว่าดินอันนี้มันเป็นดินดีก็สิเฮ็ดนานพักอยู่อันนี้มันเป็น มังหินแห่มันน่ะ
บ่อันเฮาขุดไปมันก็หักเป็นว่า
อืม
นี่
เออคันว่ามันบ่ เป็นขี้ทรายขี้หินแห่หลายก็สิอันนั้นอยู่ทุกคน
อันนี้ลักเราใส่อันกายอัน
อืม
กายอัน ทางมักบวบขึ้น
อืม
แม่ปุกมักบวบก็งามได้นี่นะ
อืม ดินนี่นะ อืม
มันด่างก็บักงามมันหากก็มาตายมันตึบนี่คือ
อืม มาล้อมสุดหนึงตอนมาลงอยู่ใหม่ๆอันล้อมเจอฝนมาก็ตายแห้วนั่นแห้งหมด เบิ่งทุกคนนี่ โอ้
มีนั่งด้วยนี่
อืม
มันคุ้มค่าบักเนอ
อืม เอาบัดเนี่ยทุกคนเอาไว้ส่ำนี้แหละ ความคืบหน้าเกลี้ยงออดลอด